ปึ๊บแตงโม โอเคนะคะมีคูณอีกเปล่ามีคูณอีกเปล่า เฮ้ยคูณเข้ามาอีกหน่อยอย่างนั้นแหละสวยคูณ12มากับคูณ6นานเพื่อน ไปดิไป คูณ26มาอีกแล้วนะคะทุกคน โอ้โหรอบนี้หลักพันเลยจ้าได้กำไรมาเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆนะโอ้โห โป๊ะเชะโป๊ะเชะนะคะเพื่อน
ฮัลโหลก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนด้วยนะวันนี้นะเราก็อยู่กันที่หน้าเกม Sweet Bonanza X Max นั่นเองนะเพื่อนวันนี้เอาทุนมาที่824 บาทเท่านั้นนะทุกคนนะเพื่อนๆคนไหนนะที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะเป็นครั้งแรกฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งช่องเราด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเราเนาะน้องๆที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะไม่แนะนำให้ทำตามนะรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นก็พอนะจ๊ะ แป๊บนึงนะทุกคน มาเดี๋ยวเรานะคะจะมาซื้อฟรีสปินกันไปเลยนะคะวันนี้ bet 6 บาทนะคะเพื่อนเราซื้อไป600นะคะดูกันว่าจะรอดหรือจะร่วงนะคะจะปังหรือเปล่านะคะทุน800ของเราวันนี้นะเพื่อน ถ้าแบบโอเคเนี่ยได้กำไรแบบนี่เลยนี่เดี๋ยวเราจะมาแจกเครดิตฟรีให้เพื่อนๆได้ดูกันนะแต่ไม่รู้ว่าจะแจกหรือเปล่านะแต่ต้องดูอีกทีว่าเราจะได้กำไรกันสักเท่าไหร่นะทุกคน ขยับตัวเองมาอยู่ตรงนี้นิดหนึ่งนะทุกคน โอ้โหแตกมา441 บาทเพื่อนๆเมื่อกี้มัวแต่ขยับตัวเองนะ มา คูณ4ลูก ดิ19 บาทแล้วเพื่อนโอ้โหคูณ10นะเพื่อน มาดิครับ198 บาทนะคะทุกคน หุยได้ทุนคืนแล้วนะคะที่เหลือขอกำไร กล้วยไหมเฮ้ยแตงโมอ่ะแตงโมองุ่นว่าไงอ่ะกล้วยมาก่อนนะองุ่นมานะคะเพื่อนโอ้โห คูณเท่าไหร่คูณ11นะคะมาอีก240 บาทนะคะทุกคน เอาดิครับตอนนี้นะก็คือได้กำไรมาแล้วนะเพื่อนนะ โอ้โหไป36 บาทก็ยังดีนะทุกคนนะเราได้กำไรมา333 บาทนะทุกคนซื้อไป600นะเพื่อนโอ้โหคิดว่าจะแบบจะบ้งซะละอะซื้อคิดว่าจะไม่เอ้าซื้อคิดว่าจะไม่ได้ซะแล้วนะทุกคน เอาโอเค โหยสุดยอดจริงๆนะคะ เดี๋ยวเราจะซื้อกันอีกสักรอบดีไหมเพื่อน เราก็อยู่ที่เบท6 บาทนะเดี๋ยวขอปั่นอีกขอปั่นเองสักนิดนึงก่อนละกันนะคะเพื่อนนะเดี๋ยวจะมาซื้อนะคะ เพื่อนๆที่แบบดูรีวิวแล้วนะคะสนใจแบบอยากลองเล่นนะก็คลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์นะเข้าไปกันได้เลยนะเดี๋ยวเราจะปักหมุดลิงก์สมัครไว้ให้ที่ใต้คอมเมนต์เนาะเพื่อนๆที่สนใจนะก็คลิกลิงก์กันเข้าไปได้เลยนะเราปักหมุดไว้ให้เรียบร้อยแล้วสมัคร user ฟรีนะเพื่อนสมัคร user ฟรีไม่ต้องฝากก่อนนะฝากไม่มีขั้นต่ำด้วยตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นเด็ดๆสำหรับสมาชิกใหม่ด้วยนะถ้าอยากรู้ว่าตอนนี้นะมีโปร ได้ free spin เพิ่ม5 ครั้งค่ะทุกคนโอ้โหมัวแต่จะแนะนำอะไรก็ไม่รู้นะคะมาแล้ว มาดูกันว่ารอบนี้จะได้กำไรกันหรือเปล่านานเพื่อน จึ๊บ โอ้โหดูคูณถ้าแตกเยอะกว่านี้น่าจะเอาเรื่องอยู่นานเพื่อนนะคูณ26เลยโอ้โห226 บาทนะคะทุกคนถ้าแตกหนักกว่านี้ โอ้โหคูณ20เอาดิครับกล้วยมาลูก คูณ26อีกแล้วนะคะเพื่อนได้มา117 บาทนะคะ สวยกล้วยไหม องุ่นก่อนกล้วยไหมแตงโมเอ้ยกล้วยกับแตงโมนะเพื่อน คูณไป คูณ6คูณ11มานะคะ128 บาท โอเคนะคะทุกคนเหลืออีก4รอบโอ้โหดูคูณ หุยคูณมาเยอะจังตะกี้ทำไมรอบแตกๆไม่มาโอ้ย ไป21 บาทก็ยังดีนะคะทุกคนนะ ปึ๊บแตงโม โอเคนะคะ มีคูณอีกเปล่ามีคูณอีกเปล่า เฮ้ยคูณเข้ามาอีกหน่อยอย่างนั้นแหละสวยคูณ12มากับคูณ6นานเพื่อน ไปดิไป คูณ26มาอีกแล้วนะคะทุกคน โอ้โหรอบนี้หลักพันเลยจ้าได้กำไรมาเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆนะโอ้โห โป๊ะเชะโป๊ะเชะนะคะเพื่อน ดูให้ดูความสำเร็จครั้งนี้นะ1,240 บาทนะคะทุกคนเราซื้อไปแค่600 บาทเท่านั้นนะคะแล้วก็ได้ฟรีมา5 ครั้งด้วยนะคะทุกคนนะ หุ้ยมาอีกแล้ว ไม่ได้ทันมองนะทุกคน ได้ฟรีมาอีก5 ครั้งนะทุกคนนะอะไรจะขนาดนั้น ไปบวกมาอีก35 บาทนะคะ โอเคกล้วยมา องุ่นมาโอ้องุ่นไม่มานะคะทุกคน คูณ12ไป54 บาท
หน้าหนาวนอนเฝ้าเขาบ่อนกระท่อมนาดอน
ได้มา 1,945 บาทนะเพื่อนๆเอาทุนมา800 บาทเท่านั้นนะคะตอนนี้ก็มีอยู่ 2,505 บาทนะทุกคนเอาทุนมาแค่800 บาทเท่านั้นนะทุกคนนะซื้อ free spin ไปแค่2รอบเท่านั้นโอ้โหตอนนี้ก็คือได้กำไรมาแบบ เกือบ 2,000 เลยนะ สุดยอดจริงๆนะทุกคนนะ แบบ เอาไงดีเดี๋ยวเลิกเล่นดีไหม ถ้าเราได้กำไรนะเราก็ต้องเลิกเล่นนะเพื่อนๆเพื่อนได้กำไรแล้วก็ต้องเลิกเล่นเนาะ โอเคนะเพื่อนเดี๋ยวเรานะจะพอแค่นี้ก็แล้วกันเนาะนะทุกคนถ้าเพื่อนๆสนใจอยากมาลองเล่นนะก็ลิงก์อยู่ที่ใต้คอมเมนต์เลยนะเราก็ต้องขออนุญาตไปถอนเงินก่อนก็แล้วกันเนาะสำหรับวันนี้นะเราก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งช่องเราด้วยนะจ๊ะบ๊ายบาย